สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของเทคนิคการบริหารเวลานะคะ การบริหารเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ ทุกคนเกิดมามีเวลาวันละ 24 ชั่วโมงเท่ากัน เพราะฉะนั้นการบริหารเวลาที่ดีก็จะทำให้เราสามารถได้ทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างให้ประสบผลสำเร็จ และมีเวลาพักผ่อนหย่อนใจด้วยนะคะ ถ้าเราไม่มีการบริหารเวลา มันก็ทำให้เกิดการสูญเสียเวลานะคะ มีปัญหาที่สำคัญที่ทำให้เกิดการสูญเสียเวลา เช่น ปัญหาที่เกิดจากการขาดการวางแผนนะคะ ว่าจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ขาดการวางแผนก็จะทำให้เราจับต้นชนปลายนะคะ ไม่ลงมือทำสักทีหนึ่ง หรือทำไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม เสียเวลานะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกิดจากการผลัดวันประกันพรุ่งนะคะ เดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวจะทำนะคะ ไม่ลงมือสักทีหนึ่งก็จะทำให้เสียเวลานะคะ หรือปัญหาที่เกิดจากมีความวุ่นวายนะคะ ทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน อย่างเงี้ยนะคะ จับจดก็จะทำให้เสียเวลาด้วยนะคะ หรือการปัญหาที่เกิดจากการเล่นมากเกินไปนะคะ ไม่ว่าจะเล่นโซเชียลมีเดียหรือทำกิจกรรมอะไรที่มันนอกเหนือการทำงานมากเกินไป ก็จะทำให้เราเสียเวลาได้นะคะ นอกจากนี้ปัญหาที่เกิดจากการมีส่วนร่วมหรือ involve กับทุกเรื่องมากเกินไป ก็จะทำให้ขาดการตัดสินใจในการที่จะเลือกทำอะไรที่มันสำคัญเร่งด่วนที่เหมาะสมที่จะทำนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกิดจากการตัดสินใจไม่ดี หรือการไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าลงมือทำอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้เสียเวลาได้นะคะ ความสำคัญของการบริหารเวลามีอะไรบ้าง เมื่อเรามีการบริหารเวลาดีเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราเป็นยังไงคะ มีเวลามากมาย มีเวลาเหลือที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งที่เป็นสิ่งสำคัญจำเป็น และก็สิ่งที่ทำให้เราเพลิดเพลินผ่อนคลายได้นะคะ มีเวลาอยู่กับครอบครัว มีเวลาดูแลตนเองมากขึ้นนะคะ และขณะเดียวกันก็ทำให้พบความสำเร็จในภารกิจต่างๆ ที่จะทำได้อย่างดีมากเลย การบริหารเวลาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องจัดการให้ได้นะคะ อะไรสำคัญเร่งด่วน อะไรสำคัญไม่เร่งด่วน อะไรเร่งด่วนไม่สำคัญ อะไรทั้งไม่สำคัญไม่เร่งด่วน เราต้องจัดกรุ๊ปออกให้ได้ แล้วก็เลือกทำในสิ่งที่สำคัญและจำเป็นเร่งด่วนนะคะ แล้วก็ลดความเครียดและวิตกกังวล เพราะความเครียดความวิตกกังวลเนี่ยมันจะทำให้เราอ่อนพลัง ถ้าเรามีความสุขความสบายใจความผ่อนคลาย มันก็จะทำให้เรามีพลังที่จะทำสิ่งต่างๆ ได้ให้ประสบผลสำเร็จนะคะ และค่ะ ถ้าเรามีการบริหารเวลาดีรู้สึกผิดก็จะน้อยลงด้วยนะคะ เราก็จะรู้สึกว่า guilty น้อยลงนะคะ ค่ะหัวใจสำคัญของการบริหารเวลามีหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเรียนที่รู้ที่จะจัดลำดับความสำคัญของปัญหาว่าอะไรที่สำคัญ อะไรที่เร่งด่วนนะคะ เราสามารถแบ่งออกเป็น4กลุ่มได้ก็คือกลุ่มที่ 1สำคัญเร่งด่วน อันนี้ต้องรีบทำ อันที่ 2สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน อันนี้ใช้เวลานานได้ อันที่ 3 ไม่เร่งด่วนแต่สำคัญนะคะ ไม่เร่งด่วนแต่สำคัญนะคะ แล้วก็อันที่ 4 ทั้งไม่เร่งด่วนและไม่สำคัญ อันนี้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะมอบหมายงานนะคะ เราดูซิเพื่อนร่วมงานของเรามีใครบ้างที่เราสามารถที่จะไหว้วานหรือว่าชวนให้มาร่วมกิจกรรมงานได้ Put the right man in the right job ก็จะทำให้ประสบผลสำเร็จได้นะคะ ค่ะหลักเบื้องต้นในการบริหารเวลานะคะ เราก็ต้องเริ่มต้นที่ดีนะคะ เพราะว่าการเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ เริ่มบริหารจัดการเวลาให้ดี เริ่มลงมือทำนะคะ เริ่มต้นที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ แล้วก็พิจารณาว่าอะไรสำคัญก่อน อะไรสำคัญหลัง อะไรควรจะเร่งด่วนไม่เร่งด่วนนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายหรือกำหนดทิศทางให้ชัดเจนว่าจะทำอะไรบ้างวันนี้ list ออกมานะคะกำหนดเกณฑ์ในการทำกิจกรรมนะคะ ที่เราจะทำแต่ละอย่างเราจะทำยังไง วิธีการจะทำงานกิจกรรมให้มันมีความชัดเจน มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ และเป็นไปได้ควรเขียนกิจกรรมต่างๆ ออกมาอย่างชัดเจนว่าจะทำอะไร 1 2 3 4 5 ในแต่ละอย่างจะมีขั้นตอนดำเนินการยังไงเขียน list ออกมา มันจะทำให้เราง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เราต้องได้รับการพักผ่อนให้เพียงพอ หรือเป็นไปได้ควรจะมีการนั่งสมาธิเพื่อให้มีพลังเพิ่มขึ้น ที่เรียกว่าเป็นการชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะคะ แล้วก็จัดลำดับความสำคัญของงานที่ทำให้ชัดเจนนะคะ ว่าเราจะให้เลือกอะไรให้มันสำคัญก่อนหลังนะคะ แล้วก็ลงมือทำแล้วก็ให้เราได้พบความสำเร็จดังที่คาดหวังนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ก็ลงมือทำงานที่มันค่อนข้างจะยุ่งยากก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะต้องใช้พลังเยอะเนี่ยแล้วก็ลงมือทำซะถ้าไม่ทำมันก็จะทำให้มันค้างคางที่เขาเรียกว่ากินกบตัวนั้นซะนะคะ เพราะว่าการกินกบตัวนั้นซะกบตัวยากๆที่ไม่อยากกิน พอกินเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วโอ้มันโล่งใจเลยนะคะ แล้วก็มอบหมายงานให้เหมาะสมกับคน put the right man in the right job นะคะทำงานให้เป็นชิ้นเป็นอันบางทีสเปะสปะมากไปมันก็จะทำให้เกิดการสับสนนะคะนะ แล้วก็ออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายของเรามีความกระฉับกระเฉงนะคะ ไม่ใช่อืดเพลียล้านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกระฉับกระเฉงด้วยการออกกำลังกายเช้าเที่ยงเย็นนะคะ ให้เรามีพลังนะคะ แล้วก็สำรวจสิ่งที่ทำว่ามีอะไรที่เราจำเป็นที่ต้อง เร่งด่วนที่เราต้อง ดำเนินการเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ สิ่งสำคัญอย่างก็คือวางแผน ฉลองความสำเร็จนะคะ เมื่อเราทำงานนี้เสร็จแล้วเราจะให้รางวัลอะไรตนเองนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แล้วก็ ต้องให้ความ สำคัญกับการประหยัดเวลาประหยัด ทรัพยากรต่างๆนะคะ เพื่อ ได้มีเวลากระชับขึ้น แล้วก็ทำงานเสร็จเร็วขึ้นนะคะ นอกจากนี้เทคนิคการบริหารเวลาก็คือเขียนสิ่งที่ต้องทำออกมามีสมุดเล่มหนึ่งนะคะ เราก็สามารถขีดเขียนลงไปนะคะ ว่าจะทำอะไร 1 2 4 3 4 5 6 7 8 9 อะไรลงไป เพราะว่าถ้าหากไม่ทำนั่นคือบางครั้งก็จะลืมนะคะ อันที่2หาชั่วโมงศักดิ์สิทธิ์ คือไม่มีคนมารบกวน ต้องมีเวลาที่สำคัญที่จะไม่ให้ใครมารบกวนนะคะ อันที่3ก็คือจัดโต๊ะทำงานให้เป็นระบบนะคะ หรือจัดที่ทำงาน ให้เป็นระบบระเบียบ รวมทั้งตะแกรง หรือว่าชั้น วางเอกสารอะไรต่างๆ ให้เป็นหมวดเป็นหมู่ มันจะได้หาง่าย หยิบก็ง่ายหายก็รู้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลดการประชุมให้น้อยลง เพราะว่าการมีประชุมมากและนานเกินไปมันก็ consume time นะคะ ทำให้เราเสียเวลาด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็สามารถที่จะแบ่งเวลาออกเป็นช่วงๆได้ ตื่นขึ้นมาเราจะทำอะไรบ้าง อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อนทำงานเราจะทำอะไรบ้าง แล้วก็ช่วงที่เวลาทำงาน เช้าเราทำอะไรบ่ายเราทำเย็นอะไรนะ มันจะทำให้การทำงานของเรามีความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ได้ง่ายนะคะ แล้วก็เมื่อลงมือทำแล้วก็ รีบดำเนินการจัดการอย่ามัวโอ้เอ้เอิงเอ่ยนะคะ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็ต้องใช้เทคโนโลยีแน่นอนสมัยนี้สำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad นะคะ โทรศัพท์อะไรต่างๆที่จะทำให้ <coughs> การทำงานของเราสะดวกขึ้นนะคะ แล้วก็ จัดหาอุปกรณ์สำคัญจำเป็นต่างๆไว้ใกล้มือไม่ว่าจะเป็นปากกาดินสอยางลบไม้บรรทัดนักสเตปเปิล กรรไกรที่เย็บกระดาษอะไรพวกนี้นะคะ ให้มันง่ายนะคะ บางครั้งเราต้องพิจารณาใช้หูแทนตา นั่นก็คือ บางอย่างเราสามารถที่จะฟัง information ต่างๆ ข่าวๆนะคะ ความรู้ต่างๆ สามารถจะเปิดฟังได้จาก YouTube นะคะ จากสื่อต่างๆ ที่สามารถที่จะไม่ต้องใช้สายตาไปเพ่งให้เสียเวลานะคะ คือขณะทำงานก็ได้ information อะไรดีๆต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็ใช้เวลารอคอยให้เกิดประโยชน์ บางครั้งเราตั้งใจที่จะ ทำงานแต่ เราต้องเดินทางไปนู่นนั่นนี่ หรือต้องคอยสิ่งนั้นสิ่งนี้ มันก็ทำให้เราเสียเวลาถ้าคอยเปล่านะคะ เราเอาเวลารอคอยนั้นมา คิดงานทำนู่นทำนี่อะตั้งเป้าว่าเวลาแค่นี้ 10 นาที 20 นาทีจะให้ได้อะไรออกมา หรืออย่างน้อย list รายการ มันก็จะทำให้เราได้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราทำย่นเวลามากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือประหยัดเวลาในการจับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งอันนั้นไม่ใช่ไปทุกวันนะคะ เราไปครั้งหนึ่งเราจะได้อะไรบ้างเรา list รายการนะคะ ซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่สำคัญและจำเป็น นะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปช้อปปิ้งมากมายนะคะ ค่ะ การบริหารเวลาก็เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็น การบริหารเวลาไม่ได้ว่าหมายความว่าเราทำงานหนักมากขึ้น แต่ เป็นการทำงานอย่างมีระบบมากขึ้น มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น มีเวลารีแลกซ์มากขึ้น มีเวลาให้ตนเองออกกำลังกาย พักผ่อนนอนหลับไม่เพียงพอ มีเวลาที่จะพูดคุยกับสมาชิกครอบครัวต่างๆ มากขึ้นนั่นเองนะคะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ